ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการ ธรรมะพาพ้นทุกข์ทางหมอเขียวทีวี สื่อสารประกันพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ วันนี้วันพฤหัสบดีที่สิบสี่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ เป็นวัน นะส่งการบ้าน นักศึกษาสถาบันวิชารามวันสุดท้ายนะในช่วงนี้นะ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่มีการอปริหานิยธรรมของ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกนะ อ้าวเรามาเริ่มต้น นะรายการ กันด้วยข่าวคราวนะที่น่าสนใจกันนะ มาดูสาระข่าวสาระธรรมกัน เพื่อที่จะได้รู้ว่า ในโลกใบนี้มีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ในแต่ละวันแต่ละวัน นะมีข่าวคราวอะไรสถานการณ์อะไรนะที่ นะเราควรจะได้รู้ความเคลื่อนไหว ในโลก แต่เราจะไปรู้ทั้งหมดนี่มันก็ไม่ไหวนะมันจะมากเกินไป นะมันก็ เกินกำลังกินเวลากินกำลังเกินไป นะเราก็รู้พอประมาณนะ รู้สถานการณ์ต่างๆในโลกพอประมาณพอที่จะเอามาประมาณการกระทำ ให้มันพอเหมาะณปัจจุบันนั้นๆนะว่าเออชีวิตเรา ควรจะกระทำอะไรดีนะ จึงจะเป็นประโยชน์ที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่น อ้าวเรามาเริ่มต้นกัน ที่ สถิติ ผู้ติดเชื้อโควิดสะสมทั่วโลก เมื่อวันที่สิบสามเมษายนหกห้า นะเมื่อวานนี้ นะ ห้าร้อยหนึ่งล้านสองแสนกว่า วันเดียวหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่า นะผู้เสียชีวิตหกล้านสองแสนกว่า นะวันเดียว สามพัน กว่า นะผู้รักษาหาย สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดล้านสี่แสนกว่า นะรักษาตัวในโรงพยาบาล สี่สิบสามล้านห้าแสนกว่า อาการปานกลาง สี่สิบสามล้านห้าแสนกว่า อาการหนัก สี่หมื่นสามพัน กว่า ไทยเราอยู่อันดับยี่สิบหกของโลก ลดลงหนึ่งอันดับ ผู้ติดเชื้อสะสม สามล้านเก้าแสนสี่หมื่น กว่า จากต่างประเทศ เก้าสิบห้า ราย ในประเทศ สองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ราย จากเรือนจำ ห้าสิบเจ็ด ราย คัดกรองเชิงรุก สองร้อยสิบหก ราย รักษาหายเพิ่ม สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบหก ราย เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่งร้อยหก ราย รักษาตัวในโรงพยาบาล สองแสนสามหมื่นสองพัน กว่า อันนี้ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ หนักหนาสาหัส ทั่วโลกนะ ทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก ก็ยังหนักกันอยู่ ขององค์ความรู้โดยปกติที่เขา มีกันใช้กันก็ ดำเนินการแล้วก็มีประสิทธิภาพกันได้ระดับหนึ่ง นะก็ยังไม่สามารถที่จะต้านโควิดได้ นะก็เอาร่วมด้วยช่วยกัน ป้องกันแก้ไข ให้ดีที่สุดเท่าที่แต่ละชีวิตจะทำได้ นะทำด้วยความ ยินดีเต็มใจพอใจสุขใจ ได้เท่าไหร่ก็ เอาเท่านั้นนะตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต
โดยประมาณ วนไปเรื่อยเหลือไว้โดยประมาณสองฟุตแล้วแปลงเดียวถ้าไม่ไม่จบแล้วก็ขั้นแปลง
นะ ชีวิตเราก็จะได้ไม่ต้องทุกข์อะไร
การที่ไปอยู่
นะ
ขั้นแปลงตรงกลางนี่
แล้ว
จิตวิญญาณไม่ให้มันทุกข์เป็นใช้ได้นะ
ไปอย่างเงี้ยเวลา
อ้าวเรามาดูข่าวคราวที่น่าสนใจกัน นะกรุงเทพธุรกิจ นะ ขาดแคลนยาถูกตัดไฟ วิกฤตสาธารณสุขศรีลังกานะ โอ้ในโลกใบนี้มันก็มีอะไร ให้เราได้เรียนรู้เนาะ ว่ามีความเดือดร้อนอะไรอะไรกันบ้างนะ บรรดาหมอในศรีลังกาเตือนว่า อาจเกิดหายนะจากการที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก เนื่องจากวิกฤตสาธารณสุขล่มทั้งระบบ อันเป็นผลมาจากขาดแคลนยารักษาชีวิตและการตัดไฟวันละสิบสามชั่วโมงโอ้ วิบากของศรีลังกานี่เป็นอย่างนี้เนาะ อ้าวเขาแต่ละประเทศเขามีวิบากของตัวเอง นะเจ้าหน้าที่รัฐ และบุคลากรการแพทย์ เปิดเผยว่า ขณะนี้ทั่วประเทศกำลังขาดแคลนยารักษาโรคหัวใจและ ท่อช่วยหายใจสำหรับ ทารกแรกเกิด และการตัดไฟทำให้แพทย์คนหนึ่งต้องเย็บแผลให้ผู้ป่วยมากกว่า ยี่สิบ คนท่ามกลางความมืด นะหรือหมอบางคนต้องจุดตะเกียง เพื่อรักษาผู้ป่วยที่มาหาในช่วงกลางคืน โอ้ในโลกใบนี้แบบนี้ก็มีเนาะ นะ ปัจจุบันโรงพยาบาลในเมืองหลวงของประเทศ จะได้รับการยกเว้นจากมาตรการตัดไฟ แต่ก็ได้รับคำสั่งจากภาครัฐให้ระงับการผ่าตัด และลดการทดสอบในห้องแลบ เพราะยาสลบและน้ำยา ที่ เป็นตัวปฏิกิริยามีประมาณปริมาณจำกัด นอกจากนี้ กุมารเวชของศรีลังกา ต้องออกมาเรียกร้องนานาชาติ ให้ความช่วยเหลือทารกแรกเกิด เนื่องจากกำลังขาดแคลนท่อช่วยหายใจ และโรงพยาบาลทั้งหลายได้รับคำแนะนำให้อย่าทิ้งท่อที่ใช้แล้ว และนำไปทำความสะอาดฆ่าเชื้อเพื่อ นำกลับมาใช้ซ้ำ โอ้โหเขามี วิกฤตนะที่ปรากฏขึ้นมาในโลกให้ได้เห็นเนาะ ด็อกเตอร์เซนาน เฟอร์นันโด เลขาธิการแพทย์สมาคมเตือนว่า โรงพยาบาลทั้งหมดทั่วประเทศเสี่ยงล่มสลายและสถานการณ์จะเลวร้ายลงไปอีก ในช่วงสองสัปดาห์ข้างหน้า ประชาชนจะเริ่มทยอยเสียชีวิตหากไม่เร่งดำเนินการแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้ พร้อมทั้งบอกว่า ผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากการขาดแคลนยาอาจกลาย นำไปสู่จลาจลในโรงพยาบาลและตำหนิด้วยว่า รัฐบาลไม่ยอมรับความจริง หรือขาดความโปร่งใสเกี่ยวกับ ความรุนแรงของวิกฤต รวมทั้งไม่ยอมเปิดเผยให้ประชาชนได้รับรู้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแพทย์พยาบาลบุคลากร สาธารณสุขออกมาเดิน ขบวนประท้วงในกรุงโคลัมโบ เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาล เร่งแก้ไขวิกฤต บางส่วนก็สนับสนุนข้อเรียกร้องของผู้ประท้วงอื่นๆ ที่ต้องการให้ประธานาธิบดี โกตาพยา ราชปักษาลาออกว่าอย่างนั้น อ๋อเขาก็มีวิกฤตอะไรอะไรของเขาเนาะ ปัจจุบันศรีลังกาเผชิญวิกฤตการเงินครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบหลายสิบปี โดยขาดแคลนเงินตรา เงินตราต่างประเทศทำให้ไม่สามารถชำระหนี้และไม่สามารถนำสินค้าจำเป็นอย่างเชื้อเพลิงและยา อ๋อ นำไม่สามารถนำเข้าสินค้าจำเป็นอย่างเชื้อเพลิงและยา อืม ก็อ้าวเป็นวิกฤตของเขา นะเป็นวิกฤต ที่ก็มีให้ปรากฏในโลกนะให้เห็น นะถ้าคนเราพึ่งตัวเองไม่ได้นี่นะ ไม่ได้มีนโยบายพึ่งตัวเองนี่มันก็จะเกิด ภัยอย่างนี้ขึ้นทั้งนั้นแหละนะ นะภัยต่างๆจะมากขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อชีวิตพึ่งตัวเองไม่ได้ นะ ชีวิต ของใครของใครก็ตามถ้าไม่ได้เรียนรู้ เรื่องการพึ่งตนเองในสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิต นะ เมื่อมันเกิดวิกฤตต่างๆขึ้นมานี่ก็จะ ก็จะลำบาก นะเหมือนศรีลังกานี่แหละก็ลำบากอาจารย์ว่ายังจะมีอีกหลายประเทศที่จะ เป็นรูปรอยอย่างนี้แหละเมื่อถึงที่สุด ถ้าชีวิตไม่เอาพุทธะพุทธแท้ ที่พึ่งตนได้อย่างมีประสิทธิภาพเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ยาวิธีการรักษาโรค นะที่มีประสิทธิภาพสูง นะในการป้องกันแก้ไข โรคต่างๆซึ่งจะต้องเป็นสิ่งที่พึ่งตัวเองด้วยสิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายด้วย ที่พระพุทธเจ้าค้นพบ อาจารย์ก็เรียนรู้ตามพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆ อาจารย์ก็มีภูมิที่อาจารย์มี นะเอามาปฏิบัติ นะเมื่อเอามาปฏิบัตินี่เราได้พบว่า ในเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมของเรา นะจากงานวิจัยในระดับปริญญาเอก หกหมื่น กว่าราย นะ ที่มาใช้การแพทย์วิถีธรรมในการพึ่งตน ด้วยสิ่งที่ประหยัดเรียบง่าย นะแต่ละคนทำเอาเองได้ นะแล้วก็มีประสิทธิภาพสูง ในการลดปัญหา นะความเจ็บป่วยต่างๆนะเราพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพที่ดีขึ้นกัน ไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นั้นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ นะทั้งในเรื่องการพึ่งตัวเองด้านอาหารด้านยาวิธีการรักษาโรคเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ถ้าเราสามารถพึ่งตัวเองได้ นะถ้ามีความจำเป็นจริงๆก็ค่อย อาศัยการแพทย์แผนอื่นๆ บูรณาการร่วมด้วยซึ่งก็จะใช้น้อยจะใช้ไม่เยอะหรอก ก็ใช้น้อยถ้าเราพึ่งตัวเองได้มาก มันก็จะทำให้ บริการที่ทางภาครัฐหรือ สถานบริการสุขภาพจัดให้ประชาชนนั้นมันก็จะพอมันจะเพียงพอเพราะว่าคนไปใช้บริการน้อย นั้นบุคลากรสุขภาพก็ไม่ต้องรับภาระหนัก นะงบประมาณมันก็ไม่ต้องใช้มากเกินไป เพราะคนพึ่งตัวเองได้ มันก็จะมีงบประมาณที่เหลือ นะเพียงพอที่จะดูแลสุขภาพของประชาชน นะที่เจ็บป่วยหนักที่ต้องใช้การแพทย์แผนต่างๆร่วมด้วยนั้น ก็จะมีประสิทธิภาพ งบประมาณก็จะเพียงพอ นะแล้วก็จะใช้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย คุณภาพชีวิตของประชาชนก็จะดีขึ้น นะ ดังนั้นในการเรียนรู้ นะแพทย์พุทธศาสตร์การแพทย์วิถีธรรมจึงเป็น จึงเป็นสิ่งจำเป็นสำคัญ นะเป็นสิ่งจำเป็นสำคัญ อาจารย์พาพี่น้องนะ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมและประชาชนที่สนใจ ภาคเพียรปฏิบัติสืบเนื่องมาจนถึงสามสิบปีแล้ว นะเราช่วยเหลือคนไม่ต่ำกว่า สามแสน คน เราพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพที่ดีขึ้นกัน ไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ นี่ก็คือ ประสิทธิภาพนี่คือความสำเร็จ ของการ ใช้ การแพทย์พุทธศาสตร์หรือการแพทย์วิถีธรรมนั้น มาพึ่งตน และบูรณาการร่วมกับการแพทย์แผนต่างๆอย่างเหมาะสม นะ ก็สามารถที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพได้อย่างดี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในสถานการณ์โควิดระบาดหนักอย่างนี้ นะ เฉพาะโรคโควิดเองทางการแพทย์วิถีธรรมเราก็รับมือได้ดีนะเท่าที่อาจารย์เก็บข้อมูล นะหนึ่งเราป้องกันไม่ให้ติด นะป้องกันไม่ให้ติดเนี่ยได้มีประสิทธิภาพดี สองถ้ามันมีวิบากจะต้องติดเข้ามานะก็มีจิตอาสามีประชาชนที่มีวิบาก มีเหตุปัจจัยที่จะต้องติด นะเชื้อโควิด เราก็ไม่กลัวไม่กังวลไม่หวั่นไหว เราก็พึ่งตนเอง นะใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายอยู่ใกล้ตัว ตั้งแต่ใจไร้ทุกข์ใจดีงามอาหารพืชจืดสบาย นะการกายบริหารที่พอเหมาะการใช้สมุนไพรและวิธีการต่างๆ ที่สมดุลร้อนเย็นกับชีวิต นะที่ใช้แล้วสบายเบากายมีกำลัง นะเป็นการใช้ที่ประหยัดเรียบง่ายใช้ของใกล้ตัวในตัวอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ละท่านที่เอาไปใช้ก็ สามารถฟื้นฟู ร่างกายได้อย่างรวดเร็วนะได้อย่างมีประสิทธิภาพดี นะนี่เราเก็บข้อมูลมาสองปีกว่าๆแล้ว นะเก็บข้อมูลงานวิจัย นะมาสองปีกว่าๆแล้วถึงวันนี้ก็ชัดเจนนะ ชัดเจนว่า การแพทย์วิถีธรรม หรือการแพทย์พุทธศาสตร์นั้นมีประสิทธิภาพ ในการป้องกันแก้ไข ปัญหาจากโควิดได้เป็นอย่างดี และก็สามารถบูรณาการร่วมกับการแพทย์แผนอื่นๆได้ด้วย นะ ซึ่งก่อนหน้าที่โควิดจะระบาดนั้น เราก็ใช้ ในการป้องกันแก้ไข ปัญหาทั้งโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้อต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็สามารถบูรณาการร่วมกับการแพทย์แผนอื่นๆได้ อย่างมีประสิทธิภาพนะ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ได้ลำบากไม่ได้เดือดร้อนอะไร งบประมาณที่ เครือข่ายแพทย์วิถีธรรมเราใช้ ในการดูแลสุขภาพนี่ใช้น้อยมากเลยนะใช้น้อย นะใช้น้อยเลยเพราะว่าเราใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายอยู่ใกล้ตัวอยู่ในตัวมาพึ่งตนเองเป็นส่วนใหญ่ นะตั้งแต่ยาเม็ดเลิศหลักเสริม นะยาเม็ดเลิศแล้วก็ นะใช้ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม รู้เพียรรู้พัก ไปเป็นลำดับลำดับนะอันเป็นอริยศีล นะเป็นอริยศีลใจไร้ทุกข์ใจดีงาม นะไปเป็นลำดับทำอย่างรู้เพียรรู้พัก อันนี้มีฤทธิ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อย นะมาบวกเม็ดหลัก นะมีฤทธิ์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ก็มีอาหารและการกายบริหาร อาหารพืชจืดสบาย นะการกายบริหารที่พอเหมาะ นะการกดลมปราณโยคะกายบริหาร นะ ออกกำลังกายต่างๆให้เหมาะสม นะแล้วก็มีเม็ด เสริมอีกนะเม็ดเสริมตั้งแต่ เม็ดเสริมก็มีฤทธิ์ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ นะ ก็มีตั้งแต่การรับประทานสมุนไพรปรับสมดุลนะ ปรับสมดุลร้อนเย็นของชีวิตทั้งสมุนไพรใกล้ตัวในตัว นะการกัวซาขูดพิษขูดลม ระบายพิษทางผิวหนัง การ นะสวนล้างลำไส้ใหญ่หรือว่าดีท็อกซ์ นะด้วยสมุนไพรที่ถูกกัน การแช่มือเท้าหรือส่วนที่ไม่สบาย ด้วยสมุนไพรที่ถูกกัน การพอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดสูดดมด้วยสมุนไพรที่ถูกกัน อย่างนี้เป็นต้นนะ วิธีการเหล่านี้ก็เลือกใช้ ตัวที่เรารู้สึกสบายนะ เราก็พบว่า นะมีประสิทธิภาพสูง นะมีประสิทธิภาพสูง นะวิธีเลิศหลักเสริมที่ เรากลั่นออกมาเป็นยาเก้าเม็ดนี้ หรือข้อปฏิบัติเก้าข้อก็มีประสิทธิภาพสูง ในการป้องกันแก้ไข โรคติดเชื้อและไม่ติดเชื้อต่างๆรวมทั้งสามารถที่จะบูรณาการร่วมกับการแพทย์แผนต่างๆได้อย่าง อย่างดีนะยังมีประสิทธิภาพ นะอย่างนี้เป็นต้น จึงทำให้เราใช้งบประมาณ น้อยนะในการ ในการดูแลสุขภาพนี่เรียกว่าน้อยที่สุดก็ว่าได้นะ นะเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมเรานี่ งบประมาณที่จะใช้ ในการดูแลสุขภาพนี่น้อยที่สุดเลยกลับหัวกับที่เขาทำกันอยู่ทั่วโลกเลย ที่เขาทำกันอยู่ทั่วโลกนี่นะ ใช้งบประมาณเยอะมากเลยในการดูแลแก้ไขปัญหาสุขภาพนี่เยอะมากๆเลยนะ เยอะมากๆมากๆมากๆเลย เยอะจนจะไปไม่รอดกันอยู่แล้ว ทั่วโลกจะในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลก ในระบบปกติที่เขาใช้กันทั่วไปนี่ โอ้ใช้งบประมาณเยอะมากเลย คนละอย่างเลยกับระบบแพทย์วิถีธรรมเราคนละเรื่องละราวเลยของเรานี่ใช้น้อยมากเลยเลยเลยเหลือที่จะเอาไปใช้ นาประโยชน์ในแง่เชิงอื่นๆ เราก็เลยพอมีงบประมาณเหลือ นะที่จะ ไปใช้ประโยชน์ในแง่เชิงต่างๆนะอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็เลยสร้างสรรค์สิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมาได้ นะไม่งั้นเราก็ไม่มีทุนรอนหรอกนะถ้ามาใช้ในการดูแลสุขภาพกันหมดนี่ก็แย่เลยละตาย เราก็จอดไม่ต้องแจวเลยนะ อันนี้ยังพอมีทุนรอนเหลือที่จะไปทำกิจกรรมการงานอื่นๆด้านดูแลสุขภาพเราก็ใช้งบประมาณน้อย ด้านอาหารเราก็ใช้งบประมาณน้อยเพราะอะไรเพราะว่าเราพึ่งตนเองได้ อาจารย์ว่าแพทย์วิถีธรรมนี่มีจุดเด่นสองข้อนี่ก็ โอ้นะทำให้ชีวิตเรา อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขอย่างมั่นคง มั่นคงยั่งยืนอย่างมากแล้ว นะแค่เราพึ่งตัวเองได้อาจารย์ว่าเราพึ่งตัวเองด้านอาหารเป็นหลักเลย เดี๋ยวนี้เราพึ่งตัวเองได้มากขึ้นด้านอาหาร แล้วก็กำลังช่วยกันเต็มที่ เรื่องยาวิธีการรักษาโรคเราก็พึ่งตัวเองได้เป็นหลัก นะพึ่งคนอื่นเป็นรอง สรุปแล้วเรื่องอาหารยาวิธีการรักษาโรคนั้นแพทย์วิถีธรรมพึ่งตัวเองได้เป็นหลัก นะเป็นส่วนใหญ่อาจจะต้องพึ่งคนอื่นบ้างก็เป็นรองเป็นส่วนน้อย เราก็เลย นะมีชีวิตที่ประหยัดเรียบง่าย นะมีร่างกายที่แข็งแรง จิตใจดีงามจิตใจเป็นสุข นะขยันทำกิจกรรมการงานที่เป็นประโยชน์ มีรายได้มี นะผลผลิตขึ้นมาแล้วก็เอาเข้ากองบุญส่วนกลางแล้วก็มาบริหารกัน มันก็ไปได้ นะไปได้ นะสามารถสร้างสรรค์ สิ่งต่างๆขึ้นมาได้เพราะว่าชีวิตเรากินน้อยใช้น้อย นะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะชีวิตที่กินน้อยใช้น้อยเนี่ยอาจารย์ว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลย ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ ในจัตตาริสูตรนี่พระพุทธเจ้าก็ยืนยัน นะยืนยันในจัตตาริสูตร ถึงการใช้ ปัจจัยสี่ที่น้อยหาได้ง่ายไม่มีโทษนี่เป็น เนื้อแท้งความพ้นทุกข์เลย ชีวิตนี่จึง ควรจะเรียนรู้เรื่องจัตตาริสูตรให้ดี นะว่า